สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ป.5 เหมือนเช่นเคยนะคะ และก็ยังพบกับครูอ้อนคนเดิมค่ะ สำหรับบทเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ในวันนี้ เราจะยังคงทำกิจกรรมที่ 1.2 ลักษณะพันธุกรรมของสัตว์มีอะไรบ้าง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ต่อเนื่องจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ขอให้เด็กๆตั้งใจเรียนและทำกิจกรรมไปพร้อมๆกันนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมค่ะ นอกจากจะใช้หนังสือแล้วนะคะ กิจกรรมในวันนี้ค่ะ เรายังจะต้องมีกระดาษ A4 นะคะ และก็มีสีค่ะ สีอาจจะเป็นสีไม้หรือสีชอล์ก หรืออาจจะเป็นสีน้ำก็ได้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของเด็กๆเลยค่ะ ต่อไปเป็นเวลาการเรียนรู้กิจกรรมนะคะ อย่างที่บอกค่ะ กิจกรรมวันนี้ต่อเนื่องจากกิจกรรมของชั่วโมงที่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะพันธุกรรมของกระต่ายกัน ซึ่งเด็กๆสามารถที่จะเรียนรู้ไปพร้อมๆกัน หรือถ้าใครไม่ทันสามารถที่จะหยุดพักวิดีโอและ ศึกษาอีกรอบแล้วค่อยศึกษาใหม่ในวิดีโอถัดไปค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กิจกรรมพร้อมๆกัน พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ
ถึงตอนนี้นักเรียนบอกครูได้หรือยังคะว่าลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์มีลักษณะอะไรบ้าง อาวีล่ะคะ บอกได้ไหมคะ
อาวีคิดว่าลักษณะของหัว ตา ปาก หาง
ลำตัว
ครีบ ผิวหนัง ตีน ขน แล้วก็ปีก เป็นลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์ใช่ไหมครับ เพราะว่าเป็นลักษณะที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากรุ่นพ่อแม่ครับ
สิ่งที่อาวีคิดถูกต้องไหมคะนักเรียน ถูกต้องนะคะอาวี เราสามารถอธิบายลักษณะของส่วนต่างๆให้ละเอียดขึ้นได้นะคะนักเรียน อย่างเช่น ลักษณะของขน ก็สามารถบอกได้ว่าขนมีลักษณะเป็นอย่างไร เช่นเป็นแผงหรือว่าเป็นเส้นนุ่มๆค่ะ และยังรวมไปถึงสีของขน ความยาวของขนด้วยค่ะ หรือว่าลักษณะของตา ก็หมายถึงรูปร่างสีของตาค่ะ
อ๋อ อาวี่เข้าใจมากขึ้นแล้วล่ะครับ
นักเรียนก็น่าจะเข้าใจกันมากขึ้นแล้วใช่ไหมคะ จากที่เราได้สังเกตไป เราก็จะเห็นว่าสัตว์แต่ละครอบครัวหรือว่าแต่ละชนิดเนี่ยก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างกันค่ะทำให้เราบอกได้ว่าสัตว์ชนิดนั้นเป็นสัตว์ชนิดใดค่ะ อย่างเช่น งูเนี่ยก็จะมีลักษณะเฉพาะตัวที่แตกต่างไปจากกบปลาและก็เป็ดค่ะ ถึงตอนนี้ครูก็คิดว่านักเรียนและก็อาวีพร้อมที่จะทำกิจกรรมต่อไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านขั้นตอนการทำกิจกรรมในทำอย่างไรข้อ 3 ถึงข้อ 5 กันค่ะ ในระหว่างนี้นักเรียนก็สามารถกดพักวิดีโอเอาไว้เพื่ออ่านได้นะคะ เมื่ออ่านจบแล้วก็กดเล่นต่อแล้วกลับมาพบกันค่ะ นักเรียนอ่านทำอย่างไรข้อ 3 ถึงข้อ 5 กันจบแล้วใช่ไหมคะ
อาวีอ่านจบแล้วครับ
งั้นมาคุยกันหน่อยนะคะว่าเราต้องทำอะไรบ้าง อาวีคะ บอกได้ไหมคะว่าสิ่งแรกเราต้องทำอะไร
ได้ครับ เราก็ต้องสังเกตลักษณะต่างๆของกระต่ายเพศผู้และเพศเมีย แล้วบันทึกผลครับ
ใช่แล้วค่ะ ขอบใจอาวีมากเลยนะคะ ซึ่งลักษณะที่เราจะสังเกตก็จะมีลักษณะของขน ทั้งสีขน ความยาวของขนค่ะนักเรียน และยังมีลักษณะของตา เน้นที่สีของตาด้วยนะคะ ลักษณะของหู ลักษณะของหาง และนักเรียนก็ยังสามารถสังเกตลักษณะอื่นๆได้อีกนะคะ แล้วหลังจากนั้นล่ะคะ เราต้องทำอะไรอีก
เราต้องนำผลการสังเกตมาวิเคราะห์และพยากรณ์ลักษณะของลูกกระต่ายที่จะเกิดมา ถ้ากระต่ายเพศผู้และเพศเมียคู่นี้ผสมกันครับ แล้วก็วาดรูปลูกกระต่ายตามที่พยากรณ์ครับ อาเวียชอบวาดรูปมากเลยครับ
ถูกต้องค่ะอาวี และก็ดีเลยที่อาวีชอบวาดรูป ว่าแต่การพยากรณ์ลักษณะของลูกกระต่ายเนี่ยทำได้อย่างไรคะนักเรียน เราก็ใช้ความรู้ที่ได้เรียนมาว่าลักษณะทางพันธุกรรมของสัตว์มีหลายลักษณะนะคะ ซึ่งลักษณะของลูกนะคะ ก็จะเป็นลักษณะที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อและแม่ค่ะ ถ้าเรามีข้อมูลลักษณะของพ่อและแม่แล้ว เราก็สามารถนำข้อมูลนั้นมาพยากรณ์ลักษณะของลูกได้ค่ะนักเรียน แต่อย่างไรก็ตามนะคะ ในการพยากรณ์ลักษณะของลูก เราก็ต้องสามารถบอกได้ด้วยนะคะ ว่าลักษณะนั้นของลูกเนี่ยได้รับการถ่ายทอดมาจากพ่อหรือว่ามาจากแม่ หรือว่าได้รับการถ่ายทอดมาจากทั้งพ่อและแม่ค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วล่ะครับ
ดีเลยค่ะ และครูก็มั่นใจว่านักเรียนเองก็เข้าใจขั้นตอนการทำกิจกรรมแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวครูให้นักเรียนไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ในระหว่างที่ทำกิจกรรม นักเรียนก็สามารถกดพักวิดีโอเอาไว้ได้นะคะ และเมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้ว นักเรียนก็กดเล่นต่อแล้วกลับมาพบกันค่ะ เพศผู้และกระต่ายเพศเมียที่เราจะให้เป็นพ่อและแม่นั้น นักเรียนและก็อาวีพยากรณ์ลักษณะของลูกกระต่ายที่จะเกิดขึ้นได้ว่าอย่างไรบ้างคะ ครูขอดูรูปลูกกระต่ายที่อาวีวาดได้ไหมคะ
ได้ครับ อาวีภูมิใจนำเสนอสุดๆเลยล่ะครับ <laughs> อาวีให้ลูกกระต่ายมีขนสีส้มและแซมด้วยสีดำ แต่มีสีดำเยอะกว่าตัวพ่อครับ จะได้เหมือนกับทั้งพ่อและแม่ แล้วก็มีขนยาว
หูเป็นแผ่นยาว ปลายมน หูห้อยลงข้างหัว
ตาสีดำ หัวกลม หางกลม และมีหนวดเหมือนทั้งพ่อและแม่ครับ ลูกกระต่ายของอาวีน่ารักใช่ไหมล่ะครับ
ค่ะ น่ารักเลยค่ะ แล้วนักเรียนล่ะคะ พยากรณ์ลักษณะของลูกกระต่ายได้อย่างไรบ้าง
ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับบทเรียนในวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆสามารถที่จะพยากรณ์ ลูกของกระต่ายที่จะเกิดขึ้นได้หรือเปล่าคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ วันนี้ค่ะคุณครูก็มีงานมามอบหมายให้เด็กๆเรียนรู้ และทำส่ง เหมือนทุกวันเลยค่ะ สำหรับงานในวันนี้นะคะ ครูอยากจะให้นักเรียนนะคะ สังเกตลักษณะของพ่อแม่กระต่ายนะคะ จากนั้นให้พยากรณ์ลักษณะของลูกกระต่าย ที่จะปรากฏออกมาว่าจะมีลักษณะอย่างไร โดยการวาดรูปของลูกกระต่ายใส่ในกระดาษ A4 แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ก่อนที่เราจะพยากรณ์ลูกกระต่าย เราต้องกลับไปศึกษาและไปสังเกตลักษณะของพ่อแม่กระต่ายให้ชัดเจนก่อนนะคะ สำหรับงานในชั่วโมงนี้คุณครูก็ฝากแค่นี้นะคะ ขอบใจเด็กๆทุกคนนะคะที่เข้าเรียนอย่างสม่ำเสมอและตั้งใจ ทำงานและก็ มีความพยายามในการส่งงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้คุณครูขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ